เอาล่ะครับ ลองนึกภาพปราสาทวายุกลางสายฝนพรำๆนะครับ มีเด็กชายคนหนึ่งอายุแค่เจ็ดขวบ จินแมนแคนเดล แต่ความคิดการกระทำของเขาเนี่ยเอ่อเกินวัยไปมาก เขากำลังวางแผนบางอย่าง
ค่ะ ใช้เรื่องเศร้าๆของนกตัวเล็กๆ เป็นข้ออ้างบังหน้าเพื่อจะไปยังที่ที่ซ่อนความลับของตระกูลเอาไว้
ใช่ครับ บันทึกที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ก็คือการตามติดชีวิตจินในช่วงนี้แหละครับ การค้นพบพลังเก่าแก่ แล้วก็เอ่อการเผชิญหน้าครั้งสำคัญ
สิ่งที่น่าสนใจคือเราจะได้เห็นความคิดของจินแบบค่อนข้างละเอียดเลยนะคะ มันไม่ใช่แค่การผจญภัยเด็กๆ แต่เป็นการวางแผนที่รอบคอบมาก ทุกก้าวเลย
เริ่มจากตอนที่เขาไปถึงหลุมที่พวกแฝดโทนานทิ้งไว้ แล้วก็เจอกำแพงหิน
ค่ะ แล้วเขาก็ตัดสินใจทันทีเลยว่าต้องผ่านไปให้ได้
แต่แทนที่จะใช้พลังเงา ซึ่งมันเสี่ยงไปหน่อย เขาเลือกใช้เวทมนต์ปฐพีแทน Earth Resonance
อือหือ ครั้งแรกเลยนะคะ ในชีวิตใหม่นี้ที่ดึงพลังจากชาติก่อนออกมาใช้แบบนี้
ครับ มันมีความรู้สึกแบบตื่นเต้นแน่ ๆ ที่ได้ใช้พลังเก่าอีกครั้ง แต่ก็ระวังตัวสุด
ใช่ค่ะ เพราะรู้ดีว่าตระกูลแรนแคนเดลเนี่ย เออเกลียดเวทมนต์มากแค่ไหน พลาดนิดเดียวคือจบเลย
ๆ พอทำลายกำแพงเสร็จเขาก็ลอดเข้าไป
อืม
เจอทางเดินลับเก่าแก่มาก
แล้วก็มีประตูเหล็กบานใหญ่ ๆ อยู่ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ประตูเหล็กบานใหญ่ และที่น่าทึ่งคือ เขาถอดรองเท้าก่อนเดินต่อด้วยนะ
โห ละเอียดมากค่ะสำหรับเด็กเจ็ดขวบเนี่ย ไม่ทิ้งร่องรอยเลย
พอไปถึงหน้าประตูก็เจอวงเวท วงเวทโลหิตและเขตแดน
แต่ในสายตาจินที่เคยเป็นจอมเวทมาก่อนเขามองว่ามันแบบพื้นๆมากเลยนะคะ
ก็คงแอบขำในใจนิดๆละมั้งครับ ตระกูลที่ไม่ชอบเวทมนต์แต่ก็ยังต้องพึ่งกลไกเวทมนต์อยู่ดี
แล้วเขาก็ใช้เลือกตัวเองกับรหัสผ่าน
ทายาทแห่งแรนแคนโดมาเพื่อปลอบโยนมูลคัน แล้วประตูก็เปิดออก
เปิดเข้าไป สิ่งที่เห็นนี่สิคะไม่ใช่ห้องสมุดอย่างที่คิดไว้ตอนแรก
ครับ กลายเป็นโลงแก้วขนาดใหญ่แทน ข้างในมีร่างมนุษย์นอนอยู่ คือมังกรดำมุรคันที่หลับไหล
แล้วถัดเข้าไปลึกๆนั่นแหละค่ะ ถึงจะเป็นห้องสมุดแต่ก็มีแค่ชั้นหนังสือชั้นเดียว
แต่ชั้นเดียวนี่แหละ อัดแน่นไปด้วยตำราลับสุดยอดของตระกูลต่างๆ เลย
จินเห็นแล้วคงแบบ ตื่นเต้นสุดๆ ไปเลยนะคะ ตำราที่ชาติก่อนได้แค่มองอยากอ่านมาตลอดตอนนี้อยู่ตรงหน้าแล้ว
แต่เวลามีน้อยครับ แค่สองชั่วโมงเอง เขาเลยรีบเลย เริ่มคัดลอกตำราตระกูลคุณเกณฑ์ก่อนเลย
ทีนี้พอต้องมาบ่อยๆ เขาก็สร้างเรื่องขึ้นมาว่าจะไปสวดภาวนาหรือทำสมาธิที่หลุมนั่นทุกวัน
แน่นอน คนในปราสาทก็เริ่มสงสัยสิครับ เด็กเจ็ดขวบไปทำสมาธิอะไรทุกวัน
แต่เขาก็จัดการได้นะคะ ไปคุยกับพี่เลี้ยงกิลลี่อะ
ครับ โน้มน้าวเก่งมาก อ้างเหตุผลแบบผู้ใหญ่ๆหน่อยว่า อยากเข้าใจความตายในฐานะรันแคนเดิลอะไรแบบนั้น
ค่ะ กิลลี่ก็อึ้งไป แต่สุดท้ายก็เชื่อ แล้วก็ช่วยกันคนอื่นไม่ให้มารบกวนด้วย แสดงว่าจินนี่มีวาทศิลป์จริง
แต่แล้วเรื่องไม่คาดฝันก็เกิด ขณะที่กำลังก้มหน้าก้มตาคัดลอกตำราอยู่นั่นแหละ
ๆ มีเสียงดังมาจากโลงแก้วข้างๆ มุราคัน มังกรดำในตำนานกำลังจะตื่น
ตอนแรกก็คงตกใจกลัวแหละครับ แต่จินปรับตัวเร็วมาก เปลี่ยนเป็นเตรียมรับมือทันที
ค่ะ มุราคันตื่นมาแบบอารมณ์ไม่ดีเลย โกรธมาก โดยเฉพาะพอถูกเรียกว่าผู้พิทักษ์
แต่แล้วมังกรก็สัมผัสได้ถึงพลังบางอย่าง พลังวิญญาณของโซเดรตจากตัวจิน
อือหือ จุดเปลี่ยนเลยนะคะ จินไม่รอช้าปลดปล่อยพลังเงาออกมาเลย
ครับ แสดงตัวตนที่แท้จริงว่าเขาคือผู้ทำสัญญาที่มูราคันรอคอยมาเป็นพันปี
มุราคันตอนนั้นคงแบบ งงตกใจ ไม่อยากเชื่อแต่หลักฐานมันชัดเจนตรงหน้า
สุดท้ายก็ต้องยอมรับครับ แล้วก็แนะนำตัวเองอย่างเป็นทางการในร่างมังกรสง่างามเลยนะ แล้วก็ประกาศว่าจะอยู่เคียงข้างจิน
ค่ะ ตามสัญญาพันปีกลายเป็นพันธมิตรที่ เอิมไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดขึ้นได้
หก เดือนต่อมาความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็เอ่อพัฒนาไปในทางที่น่าสนใจ มุราคันดันติดใจพายสตรอเบอรี่ของกิลลี่ซะงั้น
ฮ่าฮ่าใช่ค่ะ เป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะ แต่ขณะเดียวกันจินก็เริ่มฝึกพลังวิญญาณกับมุราคันแล้ว
ครับ มุราคันมองเห็นศักยภาพจินหมดเลย ทั้งดาบ ทั้งเวทมนต์จากชาติก่อน แล้วก็พลังวิญญาณนี่อีก
แต่จินก็ยังเนียน ๆ ไปก่อนนะคะ แกล้งทำเป็นว่าค่อยๆ เรียนรู้การใช้มานาไปช้า
ใช่ครับ ไม่อยากให้มูราคันคาดหวังสูง หรือสงสัยว่าทำไมรู้เยอะจัง
ๆ เวลาผ่านไป จนถึงวันเกิดปีที่ เก้า ของจิน บรรยากาศที่ปราสาทวายุก็ยังเหมือนเดิม เงียบๆ เหงาๆ
พวกแฝดโทนาก็ถูกส่งตัวไปแล้ว แต่จินก็ยังไม่วายทิ้งท้าย เอ่อคำขู่เบาๆผ่านพี่เลี้ยงของแฝดไป
แต่แล้วเหตุการณ์สำคัญก็มาถึงค่ะ การมาเยือนปราสาทวายุแบบไม่มีใครคาดคิดของลูน่ารันแคนโด
พี่สาวคนโตที่ว่ากันว่าแข็งแกร่งที่สุดในบรรดาพี่น้อง การมาของเธอที่นี่ตอนนี้มันผิดปกติมาก
อืม นั่นสิคะ
สรุปแล้วในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้ จินรันแคนเดลเปลี่ยนไปเยอะมากนะครับ จากเด็กที่ต้องปิดบังตัวเอง
ค่ะ กลายเป็นคนที่ปลุกพลังเวทจากอดีตได้ เข้าถึงความรู้ต้องห้าม แล้วก็มีมังกรดำในตำนานมาเป็นพวกอีก
การเดินทางของเขามันน่าทึ่งจริง ๆ
คำถามทิ้งท้ายที่น่าคิดก็คือ การปรากฏตัวของลูน่ารันแคนโดผู้แข็งแกร่งและคาดเดายากเนี่ย จะส่งผลยังไงกับจินต่อไปคะ จะเป็นอุปสรรค หรือจะเป็นบททดสอบใหม่ที่ทำให้เขาต้องเปิดเผยตัวตนเร็วกว่าที่คิดหรือเปล่า น่าติดตามจริง ๆ ค่ะ